สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมไม่มีอคติอะไรกับใครทั้งสิ้น แต่โดย หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จำเป็นต้องมีการพูดจากัน วันนี้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ผมเองก็ทราบว่า วันแถลงนโยบายนั้น สมควรจะพูดหรือไม่พูดเรื่องอะไร เพราะผ่านรัฐบาลมาตั้งแต่ พลเอกชาติชายชุนวันจนถึงปัจจุบัน แต่ ตามรัฐธรรมนูญตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาปีหกสาม ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์จะซักถาม และอภิปรายทั้งในทางสนับสนุน และคัดค้าน ในเรื่องความเหมาะสมของนโยบาย และความสามารถ ที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จตาม นโยบาย ผมยึดข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อภิปรายสนับสนุนคัดค้านนโยบาย และความสามารถของบุคลากร ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ที่จะเข้าไปบริหารราชการแผ่นดิน ตามนโยบาย ที่ท่านอนุทินชาญวีรกูล ได้อ่านไปเมื่อเช้านี้ครับ ผมจะอยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าการอภิปรายครั้งนี้ มันกระทบ ไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อม กับบุคลากรบุคคลที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าผมจะไปพูดที่ไหนครับ ผมก็ขอความร่วมมือท่านรองประธานรัฐสภา ได้โปรดกรุณาลงจากบัลลังก์ เพื่อให้ท่านประธานมารับฟังเรื่องที่ผมจะพูด ผมพูดต่อเนื่องจากผู้อภิปรายคนที่ที่ผ่านมาครับ เหตุที่ จะพูดเรื่องนี้ต่อ เพราะผมมีข้อสงสัย ว่าบุคลากรตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเป็นต้นไป ทั้งหมด ที่นั่ง เรียงลำดับอยู่ข้างบน จะประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรม ระบบนิติรัฐนิติธรรมให้แก่ ชาติบ้านเมืองได้อย่างไร ผมเองไม่มีความเชื่อมั่น ท่านเองก็พยายามหาความเชื่อมั่นจากนโยบายของท่านครับ ท่านบอกว่า ท่านมาเป็นรัฐบาลนี่ ความเชื่อมั่นยังไม่เกิดขึ้น ท่านก็พยายามจะเสริมสร้างความไว้วางใจจากประชาชน วันนี้เรามาทำงานร่วมกันครับ ผมถามไปท่านก็ตอบมา ส่วนสมาชิกอยู่ข้างล่าง รอเป็นรัฐมนตรีก่อนครับ รอเป็นรัฐมนตรีค่อยมาว่ากัน เรื่องหัวสวนี่ สว ผมไม่พูดไม่ได้เพราะที่นี่คือรัฐสภา รัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาครับ ทั้งสองสภานี้ ที่มาต้องชอบ ต้องสุจริต ไม่ว่าสสหรือสว ผมดีใจที่เพื่อนสวทั้งหมดชุดใหม่ได้เข้ามา ทั้งเพื่อนผมก็ได้เป็นประธานวุฒิ ผมก็เขียนกลอนต้อนรับท่านในขณะที่ท่านมาทำหน้าที่ ท่านครับ หัวสวร้ายแรง น่ากลัว กว่าที่พวกเราได้ยินข่าวครับ ผมได้รับข้อมูลแล้วผมกลัว เพราะสวสมาชิกวุฒิสภามีอำนาจกลั่นกรองกฎหมาย มีอำนาจอำนาจคัดเลือกบุคลากรองค์กรอิสระ มีอำนาจที่สามที่สี่ ถ้าไม่ได้คนสุจริต เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบผิดพลาดเลยครับ ยกตัวอย่าง ฝีมือของท่าน เลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายทั้งชีวิต ไม่ได้รับเลือกครับ กลับไปเอาอธิบดีกรมทางหลวง ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นครับ มันจำเป็นต้องผู้ประชาชนจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กกต.ได้แจ้งความแก่ท่านสองร้อยยี่สิบเก้าคน เป็นพรรคการเมืองใหญ่ ซึ่งทำคลอด จากพรรคฝ่ายค้าน มาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านครับ มีคณะรัฐมนตรีที่ถูกกล่าวหา มีสมาชิกหนึ่งร้อยสี่สิบคนอยู่ตรงนี้ ถูกกล่าวหาจาก กรรมการ ยุติธรรม ผมไม่เคยเห็นว่ามีคณะกรรมการ คดีใดจะมากมายขนาดนี้สามัคคีกัน มีตั้งแต่กกต.มี ดี เอส ไอ มีอัยการ และมีพนักงานสอบสวนตำรวจ สี่คนสี่องค์กรจับมือกัน สืบสวนสอบสวนแบบคุณหมอวายโยขออนุญาตเอ่ยนาม พยายามอธิบายว่า สถิติอย่างนี้ ต้องชั้นเสียนครับ ถึงจะปรากฏ กลุ่มที่หนึ่งได้รับเลือก ไปเลือกกลุ่มที่ยี่สิบก็เบอร์เป๊ะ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  นักวิชาการสถิติบอกว่าถ้าเป๊ะๆอย่างนี้ ไม่ใช่บังเอิญ มันเป็นการจัดตั้งมันเป็นโพย เลือกตั้งจริงๆ ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบสามครั้งติดต่อกันก็ไม่เป๊ะถึงขนาดนี้ครับ ฟังผมหน่อยท่านประธานครับ อยู่ในมือผมนี่คือบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาครับ ผมจะไปอ่านเดี๋ยวที่มีคนประท้วง มีใครเริ่มต้นที่พรรคการเมืองอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มต้นเสนอแผนตั้งแต่วางแผนในการเสนอจัดเข้าสู่การที่ประชุมใหญ่ นัดแนะกัน จนได้สวประชุมกันที่โรงแรมอย่างไรอยู่ในเอกสารนี้หมด มันเป็นเรื่องร้ายแรงครับพี่น้องประชาชนครับ ชื่อรายชื่อทั้งหมด ที่ท่านนั่งอยู่สลอนอยู่ข้างหน้านี่ เป็นผู้ถูกกล่าวหาทั้งนั้น นายกรัฐมนตรี ชื่อเดียวกันกับผู้ถูกกล่าวหาอันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ อนุทินชาญวีรกูลเหมือนกันครับ ผมก็อยากถามท่านนายกรัฐมนตรี ว่าอนุทินหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ย เป็นอนุทินเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีคนนี้หรือเปล่า ถ้าเป็น ผมจะไว้วางใจได้ยังไงว่าท่านไม่แทรกแซง สี่เดือนที่ท่านเข้ามาไม่ใช่ยุบสภาแต่ผมเข้าใจของผมว่าท่านจะมายุบคดีนี้ เพราะถ้าผลปรากฏ ตามทางสืบสวนสอบสวนโดยละเอียดท่านถูกยุบพรรคครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ
ท่านครับอย่าเพิ่งคัดค้านผมเลย
ขอประท้วงครับ
มีใครใครมีผู้ประท้วง
ผมใกล้จะจบผมไม่อภิปรายมาก กรรมการบริหาร คณะรัฐมนตรีต้องถูกตัดสิทธิ์ไป
ใครประท้วง ใครประท้วง ท่านท่านพิสิทธิ์ประท้วงนะฮะ
เราจึงสงสัยเป็นอย่างยิ่ง
ครับ กราบเรียนท่านประธานครับ
ว่าบุคลากรต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านท่านท่านพิสิทธิ์ประท้วงครับท่านอดิศรนะ
กราบกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับเรื่องการอธิบายเรื่องการฮั้วสวจาก สมาชิกวุฒิสภาไอ้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านที่ผ่านมานะครับ แล้วก็อยากให้ท่านประธานนะครับใช้ข้อบังคับข้อหนึ่งสี่หนึ่งด้วยนะครับสมาชิกรัฐสภามีสิทธิ์จะซักถามได้ไปทั้งในการสนับสนุนและคัดค้านในเรื่องความเหมาะสมของนโยบายนโยบายนะครับและความสามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินให้สำเร็จผลตามนโยบายเพราะวันนี้เรามาฟังคำแถลงนโยบายนะครับท่านประธาน ไม่อยากให้ประชาชน
ครับครับ
ฟังแต่เรื่องที่รัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมผม
ทำอะไรก็ไม่ทราบ
ท่านพิสิทธิ์ครับผมผมผมวินิจฉัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้จบเดี๋ยวจะได้จบจบท่านอดิศรครับสรุปเลยครับ
ประชาชนไม่ได้อะไรนะครับท่านประธานรบกวนด้วยครับ
ท่านประธานครับผมมีเวลายี่สิบนาที
สรุปเลยครับเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันซ้ำจริงๆนะครับ
ท่านประธานครับนโยบาย
สรุปเลยครับท่านอยากให้รัฐบาลทำอะไรว่าเลยครับท่านอดิศรครับ
นโยบายผมทราบยังไม่ทำครับแต่ว่าท่านเขียนว่าท่านจะยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่ผมไม่เชื่อ เพราะอำนาจวุฒิสภานี่ท่านปล้นมา
บอกเอาเอาสรุปเลยครับถ้าอยากให้รัฐบาลทำอะไรก็ทำไป
ท่านฟังหน่อยสิครับ
แต่ไม่ใช่
ผมว่าท่านไม่ควรมานั่งเป็นประธานไง
มาพูดเรื่องซ้ำๆซากๆตะกี้นี่ก็ซ้ำ
ท่านปล้นเขามา แล้วมาเป็นนายก
แล้ว
ท่าน
รัฐมนตรี
คราวนี้มันไปซ้ำซ้ำ
ท่านประธานครับ
ผมจะไป
บ่อยๆอย่างนี้ใครจะไปเดี๋ยวก็ประท้วงกันอีก
ไม่ให้ท่านบริหารชาติบ้านเมืองได้ยังไง
ประท้วงไปท้วงมามันมันไม่จบนะครับท่านท่านอดิศร
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาเอาให้สรุปสรุป
เอ่อ ท่านท่าน
เอา
เลยครับ
ประธานครับ
แบบลูกผู้ชายท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านลุกขึ้นมาพูดเลยว่าท่านจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ดี เอส ไอ กกต.อัยการ ศาลฎีกาจะตัดสินเรื่องนี้ท่านต้องบอกท่านบวรศักดิ์ว่าอย่ามายุ่ง ท่านต้องบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านบุญจันทร์ประท้วงครับ
รัฐมนตรียุติธรรมจากบุรีรัมย์อย่ามายุ่งเรื่องนี้ได้ไหม
ท่านอดิศรครับ เดี๋ยวท่านบุญจันทร์ประท้วงฮะ
ท่านต้องนายกต้องลุกขึ้นมาพูดวันนี้ครับ
ครับเรียน เรียนท่านประธานที่
ครับ
กับผมพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตท่านผู้อภิปรายสักครู่นะครับว่า อำนาจวุฒิสภาท่านปล้นมาท่านพูดเกินไปนะครับ ท่านประธานต้องถอนคำพูดนะครับ ถ้าไม่ถอนเจอข้างนอกครับ
อ่า
ครับด้วยด้วยความเคารพครับ
เอาต่างคนต่างถอนได้ไหมครับท่านอดิศรครับ
ผมเป็นเพื่อนผุดผาดน้อยวรวุฒิครับ
ครับต่างคนต่างถอนนะครับ ท่านอดิศรถอนนะครับ
ผมขอถอนคำว่าปล้นมา
ครับท่านบุญจันทร์ครับขอถอนกันเจอข้างนอกครับ
ใช้คำว่าสมคบกันอย่างละเอียดละออครับ
ท่านท่านบุญจันทร์ขอ ถอนนะครับไอ้เจอข้างนอกนั่นเลิกไม่เอา
<laughs> ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ครับ
ท่านอดิศรสรุปได้แล้วครับ
ครับผมกำลังสรุปท่านประธาน
ครับ
ผมมีเรื่องพูดเยอะแต่รู้ว่าเรื่องนี้ผมมันพูดยาก
ท่านท่านประธานครับ
เพราะข้างล่างเจอร้อยสามสิบร้อยสี่สิบคน
ท่าน ท่านประธานครับต้อง
เจอสส
ท่านมีมีมีผู้ประท้วง
ของท่านซ้ายมือ
ใครใครประท้วงครับ
เจอเจอข้างบนคณะรัฐมนตรีทั้งนั้น
เชิญครับท่านณัฐวุฒิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อดิศรครับท่านณัฐวุฒิประท้วงนะครับ
ครับขอบคุณครับขอประทานโทษท่านอดิศรที่เคารพรักด้วยนะครับท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่านประธานครับผมประท้วงการควบคุมการดำเนินการของท่านประธานนะครับในข้อบังคับข้อที่ห้าครับผู้อภิปรายเนี่ยผมไม่ติดใจเลยครับและผมอาจจะต้องนำเรียนท่านประธานว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่พวกเราพรรคประชาชนเตรียมเนื้อหากับสิ่งที่ท่านอดิศรกำลังอภิปรายผมย้ำนะครับไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำนะครับพวกผมก็อยากฟังสิ่งที่ท่านอดิศรอภิปรายแต่มีเพื่อนสมาชิกบางรายใช้เทคนิควิธีการในการประท้วงขัดจังหวะเพื่อนสมาชิกเนี่ยผมคิดว่าทำให้การทำหน้าที่ของเราในการตั้งคำถามต่อรัฐบาลไม่ต่อเนื่องนะครับและผมอยากให้ท่านประธานใช้อำนาจครับอย่าไปใช้อำนาจกับพวกผมแต่ใช้อำนาจกับคนที่ทำให้กระบวนการอภิปรายตั้งคำถามกับรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้ผมว่าถ้าท่านจะเด็ดขาดขอให้เด็ดขาดกับคนที่กำลังก่อกวนการทำหน้าที่ของพวกเราครับกราบขอบคุณครับ
โทษครับเชิญครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมไม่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 ต้องการใช้อำนาจกับใครครับด้วยความเคารพครับเพราะท่านอดิศรก็เหมือนพี่ชายผมผมก็ต้องบอกพี่อดิศรครับเชิญขอให้พี่อดิศรช่วยสรุป ให้เรียบ
ท่านประธานครับ
ให้ให้เสร็จเร็วๆนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่านประกรณ์วุฒิครับเดี๋ยวจะให้ท่านอดิศรสรุปก่อนได้ไหมครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประกรณ์วุฒิเฮ้ยหารือกับผมทีหลังเพราะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมเข้าใจท่านกำลังจะหารือครับเชิญเชิญเชิญพี่อดิศรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมลดโทนเสียงลงแล้วนะครับ เพื่อความ สมานสามัคคีในการเดินทางไป ผมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน สงสัยท่านอนุทิน กับอนุทินหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ ดี เอส ไอ เชิญท่านไป มีชื่อหลายคนแต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยปั๊บไฟลุกทั้งสภาเลยครับ ไฟลุกทั้งคอรมอ และจะผมจะให้ ความไว้วางใจให้ท่านไปบริหารราชการแผ่นดินแม้แต่หนึ่งนาทีได้อย่างไร ความยุติธรรม อำนาจของวุฒิสมาชิกยิ่งใหญ่ ท่านได้สมคบคิด และสำเร็จการไปแล้วผมเชื่อมั่นว่าคดีนี้ท่านมีความผิดล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะมันหลักฐานแน่นจริงๆ ท่านประธานครับท่านประธานอย่าตกใจนะครับ ท่านเอง ชื่อมงคลสุรสัจจะอยู่อันดับสามครับ ผมไม่อยากเปิดเผยท่านประธานครับถ้าอยากได้นะครับอันนี้เป็นความลับ ผมจะเปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบว่าพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลชุดนี้ แหมผมเสียดายที่ พรรคเพื่อนน้องผมไปค้ำได้อย่างไร ผมเห็นแล้วมันมันไม่ได้ ให้อยู่หนึ่งวันก็ไม่ได้ ไว้วางใจไม่ได้สุจริตศรัทธาระบอบประชาธิปไตยสำหรับผมไม่มีแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักสองสามวันก็ยังดีหนูเอ๋ย พฤติกรรมหัวสวหลักฐานรอพิพากษา งุบงิบอำนาจวุฒิสภาอนุทินชาญวีรกุลหวยหนึ่งแปดเจ็ดขอกราบขอบพระคุณครับ
ท่าน ต่อไปท่านมังกรศรีเจริญกุลครับเชิญครับ
ท่านประธาน
อ๋อครับเชิญครับผมเกือบลืมไปท่านมังกรวุฒิจะหารือใช่ไหมครับเชิญครับ
ขอบขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒินะครับในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับหารือท่านประธานนิดเดียวนะ
ครับครับเชิญครับ